สวัสดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า เอาข้าวมาให้ไก่จ้า ย่างออกนาละ กุ๊กกุ๊ก เอาข้าวมาให้ไก่จ้า สุดหล่อก็ตามมาติดๆ <laughs> ก็รูปหล่อแท้ คนโชว์อีก ไก่ก็อยู่นาจ้ะ นี่ให้นาเลาะไก่ เบิ่งเถอะล่ะ ไก่จิกกินจ้ะ น้ำก็ใสใส มีน้ำอยู่สอง สองไร่นา เขาเอิ้นว่าหยัง สองงานนา ข้าวก็งามงามจ้ะ น้ำก็ใสใส ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า สุดหล่อ <laughs>